สำมะโนประชากรและเคหะ พ.ศ. 2568 มาแล้ว ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเก็บข้อมูลสำคัญ เพื่อพัฒนาประเทศของเรา ด้วยการตอบแบบสอบถาม ช่องทางใดช่องทางหนึ่งจาก 3 ช่องทางดังนี้ ช่องทางแรก เว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ เข้าไปที่ www.nso.go.th แล้วคลิกที่ภาพแบนเนอร์ของโครงการ จากนั้นระบบจะพาไปที่หน้าแบบสอบถาม ช่องทางที่ 2 เว็บไซต์ทางรัฐ เข้าไปที่ทางรัฐ .com แล้วคลิกที่ภาพแบนเนอร์ของโครงการ จากนั้นระบบจะพาไปที่หน้าแบบสอบถาม ช่องทางที่ 3 แอปพลิเคชันทางรัฐ เปิดแอปพลิเคชันทางรัฐ และเลือกเมนูบริการที่แถบด้านล่างของหน้าจอ เมื่ออยู่ในหน้าบริการ ให้เลื่อนหน้าจอลงไปที่บริการแนะนำ จากนั้นเลือกสำมะโนประชากรและเคหะ พ.ศ. 2568 ทั้ง 3 ช่องทางนี้ เมื่ออยู่ที่หน้าแบบสอบถาม อ่านคำชี้แจง โดยเลือกเปลี่ยนภาษาได้ที่มุมขวาด้านบน เลือกจังหวัดที่อาศัยอยู่เป็นประจำ และกดยืนยัน กรอกข้อมูลที่ตั้งของบ้าน และลักษณะของบ้าน กรอกข้อมูลสมาชิกครัวเรือน จากนั้นตรวจสอบและยืนยันข้อมูล จนถึงหน้าสรุปข้อมูล แล้วกดปุ่มยืนยัน เป็นอันเสร็จสิ้น